ที่วัดศาลาปูนวรวิหาร นายบดินทร์เกษมสาร นายอำเภอพระนครศรีอยุธยา เป็นตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับแม่และเด็กในโครงการ เด็กเกิดใหม่อยุธยาต้องไม่อดนม โดยมีว่าที่ร้อยตรีสมทรง สัพพโกศลกุล นายกเทศมนตรีเทศบาล พระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยพระครูอนุกูล ศาสนกิจ เจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยา เจ้าอาวาสวัดศาลาปูนวรวิหาร มาให้ข้อคิดและให้พรกับผู้ร่วมโครงการด้วย ซึ่งการมอบเงินในโครงการนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 98 ครอบครัว โดยทางว่าที่ร้อยตรีสมทรง สัพพโกศลกุล สนับสนุนเงินเพิ่มเติมให้อีกครอบครัวละ 500 บาท พร้อมกับมีการแจกเจลแอลกอฮอล์ให้กับทุกครอบครัวด้วย ด้านนายบดินทร์เกษมสาร นายอำเภอพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีความห่วงใยต่อครอบครัวที่มีเด็กในช่วง 1 มกราคมถึง 31 พฤษภาคม ประมาณ 30,000 คน จากข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครอง ซึ่งพ่อแม่ตกงานขายของไม่ได้ งานรับจ้างหดหาย และมีความเสี่ยงที่พ่อแม่จะขาดเงินซื้อนมให้ลูกกิน จึงได้มีแนวคิดเด็กเกิดใหม่อยุธยาต้องไม่อดนมโดยให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนเป็นค่านมให้แม่ลูกอ่อนที่มีลูกเกิดใหม่ พร้อมมอบถุงยางชีพจากทางเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้กับครอบครัวผู้เข้าร่วมโครงการด้วย